สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Timeline of War
ยินดีต้อนรับสู่ Timeline of War รายการที่จะพาคุณเจาะลึกทุกย่างก้าวของความขัดแย้งที่กำหนดประวัติศาสตร์ วันนี้เราจะย้อนไปสู่ช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ปีพศ 2328 เมื่อสยามเพิ่งก่อตั้งราชธานีใหม่ได้เพียง 3 ปี แต่ต้องเผชิญหน้ากับมหาศึกครั้งใหญ่ที่สุด นั่นคือ สงครามเก้าทัพ ศึกที่พระเจ้าประดุงแห่งพม่ายกทัพมหึมาถึง 9 ทัพ รวม 144,000 นาย บุกสยามพร้อมกัน 5 ทิศทาง สยามจะรอดพ้นวิกฤตนี้ได้อย่างไร ติดตามได้เลยครับ สงครามนี้ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ แต่มีรากฐานจากความทะเยอทะยานของพระเจ้าประดุง กษัตริย์พม่าผู้ต้องการเป็นจักรพรรดิราชาราชให้ยิ่งใหญ่เหมือนพระเจ้าบุเรงนอง การผนวกอาณาจักรยะไข่เข้ากับพม่าได้สำเร็จในปีเดียวกัน 2328 ยิ่งทำให้พระองค์ฮึกเหิม พระเจ้าประดุงจึงตัดสินใจบุกสยามในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือร.1 โดยใช้ยุทธศาสตร์ที่อันตรายที่สุด คือบุกพร้อมกันหลายทาง เพื่อกระจายกำลังป้องกันของสยาม ทัพทั้ง 9 แบ่งเป็น 5 เส้นทางหลัก ทัพหลวง บุกกาญจนบุรี เจดีย์สามองค์ ทัพใต้ บุกถลางและคาบสมุทร ทัพเหนือ บุกเชียงแสนลำปาง และอีกสองทัพบุกราชบุรีและตาก แต่สยามก็เตรียมรับมืออย่างรวดเร็ว โดยรวบรวมกำลังพลได้ราว 70,000 นาย และแบ่งการป้องกันอย่างมีแบบแผน สมรภูมิที่ชี้ชะตาคือกาญจนบุรี ที่ซึ่งทัพหลวงพม่ากว่า 88,000 นาย นำโดยพระเจ้าประดุงจะยกเข้ามา แม่ทัพใหญ่ฝ่ายสยามคือ สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ หรือกรมพระราชวังบวร ท่านทรงยกทัพ 30,000 นายไปตั้งรับที่ทุ่งลาดหญ้า แม้ทัพพม่าจะเหนือกว่าด้านจำนวน แต่กรมพระราชวังบวรทรงทราบจุดอ่อนของพม่าที่ต้องเดินทัพไกลคือเสบียง จึงสั่งตัดเส้นทางลำเลียงเสบียงของพม่าที่ตำบลพุไคร้ โดยเฉพาะการส่งพระองค์เจ้าขุนเณรไปซุ่มโจมตีแบบกองโจร ทำให้พม่าที่ลาดหญ้าอดอยากอย่างหนัก ถึงขั้นต้องขุดรากไม้กินและฆ่าสัตว์พาหนะ หลังจากการรบยืดเยื้อกว่า 2 เดือน ทัพพม่าอ่อนกำลังลงมาก ในที่สุดกรมพระราชวังบวรก็สั่งเข้าโจมตีค่ายพม่าอย่างเต็มที่ในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2329 พม่าต้านทานไม่ไหวและแตกทัพหนีไป สมรภูมิที่สำคัญที่สุดจึงจบลงด้วยชัยชนะของสยาม ขณะที่กาญจนบุรีแตกทางทิศอื่นก็มีการสู้รบดุเดือดไม่แพ้กัน ทางใต้พม่ายกมาตีเมืองถลางหรือภูเก็ต เจ้าเมืองถึงแก่กรรม แต่เกิดวีรกรรมของสตรีสองท่านคือ คุณหญิงจันทร์และคุณหญิงมุก ที่รวบรวมกำลังชาวเมือง เข้าต่อต้านการล้อมของพม่าได้นานกว่า1 เดือน จนทัพพม่าต้องถอยไปก่อน ก่อนที่กรมพระราชวังบวร จะยกทัพเรือลงไปขับไล่พม่าที่ยึดนครศรีธรรมราชได้สำเร็จในภายหลัง ทางเหนือเจ้ากาวิละแห่งลำปาง ต้านทานการล้อมของพม่าได้อย่างเข้มแข็งนานถึง 3 เดือน ขณะเดียวกันทัพสยามนำโดยกรมพระราชวังหลัง หรืออนุรักษ์เทเวศก็สามารถเอาชนะทัพพม่าได้ที่ปากพิง พิษณุโลก และยกไปช่วยลำปางได้ทันเวลาทำให้ทัพพม่าทางเหนือต้องล่าถอยตามทัพหลวงไปด้วย ในที่สุดพระเจ้าประดุงก็มีพระบรมราชโองการให้ถอยทัพกลับทั้งหมด เนื่องจากเสบียงขาดแคลนและสูญเสียกำลังพลมหาศาล สยามได้รับชัยชนะอย่างสมบูรณ์ แม้ปีต่อมาพม่าจะพยายามบุกสยามอีกครั้งหนึ่งในสงครามท่าดินแดง พศ 2329 โดยลดกำลังลงเหลือทางเดียว แต่ก็พ่ายแพ้ต่อกรมพระราชวังบวรอีกครั้งหนึ่ง การรุกรานที่ล้มเหลวทั้งสองครั้งนี้ กลายเป็นการรุกรานสยามแบบเต็มรูปแบบครั้งสุดท้ายของพม่าโดยสิ้นเชิง วีรกรรมในครั้งนี้ได้ถูกจารึกไว้ คุณหญิงจันและคุณหญิงมุก ได้รับการแต่งตั้งเป็นท้าวเทพกษัตรี และท้าวศรีสุนทร เป็นมรดกที่แสดงให้เห็นถึงความสามัคคี และไหวพริบทางการทหารของสยามในยุคก่อร่างสร้างเมือง สงครามเก้าทัพจึงเป็นทั้งบททดสอบครั้งแรก และเป็นชัยชนะครั้งใหญ่ที่ยืนยันความมั่นคงของกรุงรัตนโกสินทร์ได้สำเร็จ และนี่คือทั้งหมดใน Timeline of War ตอนนี้ พบกันใหม่กับเรื่องราวสงครามครั้งต่อไป ที่กำหนดโลกของเรา สวัสดีครับ